สำหรับใครที่เจอปัญหาเมาส์คีย์บอร์ดกดไม่ได้ในส่วนของแอปพลิเคชัน GG Mouse Pro นะครับ ก็ให้เราทำการรีเครื่องก่อนนะครับหนึ่งครั้งถอดอุปกรณ์ก่อนนะครับหลังจากนั้นก็ทำการรีเครื่องนะครับ ก่อนที่เราจะรีเครื่องนะให้เราไปล้างไฟล์ขยะก่อนนะครับ โอเคเสร็จแล้วนะครับให้เราทำการกดรีเครื่องได้เลย โอเคครับเมื่อเราเปิดเครื่องเสร็จแล้วนะครับ ก็ไปที่ตัวแอปพลิเคชันนะครับทำการเปิดบลูทูธให้เรียบร้อยนะครับทำการเชื่อมต่อเมาส์คีย์บอร์ดนะครับทำการเปิดโหมดนักพัฒนาให้เรียบร้อยนะครับ ตอนนี้เราก็จะได้ในส่วนของเมาส์คีย์บอร์ดแล้วนะครับ ตัวเคอร์เซอร์ที่มันเป็นตัวหลักนะครับ เดี๋ยวมันก็จะหายไปเองนะครับ รอสักพักหนึ่งโอเคครับ เมื่อเคอร์เซอร์เมาส์ตัวหลักหายไปแล้วนะครับ ก็จะประมาณนี้ แล้วก็ลองกดเข้าไปดูในส่วนของโซนฟรีสไตล์นะครับ แล้วก็ไป test ดูว่าสามารถใช้งานได้หรือเปล่า โอเคครับ ตอนนี้